ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 11 ตุลาคมนะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ไม้สักนะครับ ไม้สักเคลือบสีมะเกลือทั้งสองตัวนะครับ มาดูตัวแรกนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ชุด cz452 นะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ พร้อมแกะลายหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ ลองแก้มสองข้าง มือสอดนะครับ เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ 452 ก็ใช้ครอบไกเดิมได้เลยนะครับ หรือใครจะสั่งเพิ่มก็มีขายนะครับ ครอบไกอลูไม่เป็นสนิมนะครับ ใส่ครอบไกเดิมได้เลยครับ 452 ทำร่องไปให้แล้วนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ เป็นไม้สักเคลือบสีมะเกลือเหมือนกันครับ ใส่ชุด CZ นะครับ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิลนะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ ตัวนี้พร้อมครอบไกอลูครอบแม็กสีดำนะครับ ตัวนี้ไม่แกะลายนะครับ ลูกค้าไม่แกะลายเพิ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมาเหมือนกันครับ ลองแก้มสองข้างนะครับ มือสอด ทรงจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ตรงมือสอดนะครับ ตรงมือสอดกับท้ายเจาะนะครับ จะแตกต่างกันนิดหน่อย ก็ทรงมีให้เลือกเยอะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube นะครับ ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ ราคาไม่แพงนะครับ รับทำหมดครับ CZ 452 455 457 นะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับโอเคครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.